บทเรียนบทนี้นะคะเป็นเรื่องของ The Power of Adjectives นะคะ เราจะมาดูกันว่าการใช้ adjectives เนี่ยจะสร้างความหมายสร้างภาพพจน์ในประโยคได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องมาดูกันนิดนึงว่าคำพวกนี้นะคะ อย่างเช่น afraid angry beautiful capable clean ความหมายพวกนี้อาจจะทราบแล้วว่าหมายความว่าอะไร แต่พอเราใช้ very อย่างเช่น I'm very afraid of you ก็โอเคแหละใช้ได้ แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยเราอาจจะเลือก adjective ที่มีความหมาย แทนที่จะบอก very afraid เราใช้คำอื่นแทน แล้วมันจะให้ความหมายที่ powerful มี impact มากกว่านะคะ อย่างเช่นคำว่า afraid ก็คือ terrified very afraid ก็คือ terrified very angry furious very beautiful exquisite very capable accomplished very clean spotless เห็นไหมคะ พอเราใช้เราเลือกเราเลือกคำที่มีความหมายกระชับเนี่ย เราจะได้ภาพที่น่าสนใจมากกว่านะคะ ลองมาดูอีกว่ามีคำอะไรในบทเรียนครั้งนี้อีกนะคะ อย่างเช่น very clever ก็คือ brilliant very cold freezing very eager keen very good superb very loved adored เห็นไหมคะ ถ้าเราจำได้ว่า โอเคนะ เราจะใช้คำพวกนี้เพื่อให้มันเด่นชัดมากขึ้น แทนที่จะใส่คำว่า very กับคำคำพวกนี้เนี่ย จะทำให้ impact มีมากขึ้น ก่อนที่เราจะมาดูในรายละเอียดกันเนี่ย มาดู exercise กันว่าเราจะจับคู่กันได้ไหม แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ ลองดูนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูคำตอบกัน อย่างเช่นคำว่า good very good ซึ่งดีมาก เราจะใช้กับคำว่าอะไรคะ superb superb he's a superb sports player อย่างเงี้ย ก็แสดงว่าเล่นได้เยี่ยมมาก ได้วิเศษมาก She is loved very loved ก็คือมีคนรักมาก ก็แสดงว่าอะไรคะ ข้อ A adored มีคนชื่นชม หลงรักมาก very eager ก็คือ keen ก็คือแบบว่าคล้ายๆ enthusiastic หมายความว่าอยากจะทำเรื่องนี้มาก ก็ใช้คำว่า keen he's keen on watching this film อย่างเงี้ย คืออยากดูเรื่องนี้มาก clever แปลว่าฉลาดใช่ไหมคะ very clever ก็คือ brilliant ก็คือเราอาจจะบอกฉลาดมาก แต่คนนี้เนี่ยประเสริฐสมองยอดเยี่ยมมากอย่างเงี้ยค่ะ cold very cold หนาวมาก เราใช้คำว่า freezing เราจะรู้สึกหนาวมากใช่ไหมคะ freezing เย็นจะเยือก He's a very afraid of you คือเขากลัวมาก ก็คือ J ก็คือ terrified คือเขาเห็นแล้ว โอ้ คนคนนี้น่ากลัวจริงๆ afraid ก็คือ very afraid ก็คือ terrified very clean his house is very clean เป็นบ้านที่สะอาดมาก ก็บอกว่า his house is spotless แบบสะอาดจนไม่มีที่ติด ไม่มีอะไรที่สกปรกเลย spot มาจากคำว่าจุดใช่ไหมคะ spotless ก็คือไม่มีจุดนั่นเอง She's very beautiful เป็นคนที่สวยมาก เราใช้คำว่าอะไรดีคะ ใช้คำว่า she's very เอ่อไม่ต้อง very ค่ะ exquisite แต่จริงๆ แล้วเนี่ยคำว่า exquisite เนี่ยจะใช้กับ building ได้ดีกว่าหรือภาพนะคะ This picture is exquisite คือเรียกว่างามอย่างไร้ที่ติ Angry very angry โกรธมาก He's very angry He's furious คือโกรธขมึงตึงตังนะคะ ข้อ C capable ใช่ไหมคะ capable C he's very capable of doing something ก็คือ accomplished นะคะ he's accomplished ก็คือประสบความสำเร็จในแง่ที่ว่ามีความสามารถมากนะคะ เห็นไหมคะ การใช้ adjective ถ้าเราแทนที่จะบอก very very เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อย impact เท่าไหร่ แต่ถ้าเราเลือกคำที่แบบใช่แน่ๆ เน้นแน่ๆ แทนที่จะเติมคำ very คำว่า very เนี่ย เราใช้คำพวกนี้เนี่ยจะดีกว่าค่ะ เราที่ครูให้ภาพมาเนี่ยก็คือเป็นภาพของงานของอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์นะคะ หลายคนเนี่ยรู้จักเลยครูเนี่ยอยากจะโค้ดงานคำพูดของอาจารย์เฟื้อว่า ข้าพเจ้าทำงานศิลปะด้วยใจรัก เลื่อมใส และจริงใจ ไม่ได้ทำไปเพราะใยแห่งอามิสสินจ้างนั่นเอง คือทำงานด้วยใจรัก A man with a conviction and passion เป็นคนที่มีความตั้งใจจริง แล้วก็มี มี passion มีพลังที่อยากจะทำจริงๆนะคะ I love his paintings. They are superb and gorgeous to look at. เห็นไหมคะ ก็คือฉันชอบงานศิลปะของอาจารย์เฟื้อ เพราะว่างานของเขาของอาจารย์เฟื้อเนี่ยยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ gorgeous เนี่ยมีความหมายว่าดูแลสบายตาเพลิดเพลินตาเหลือเกิน เยี่ยมจริงๆ He's so skillful เป็นคนที่มีทักษะมีมี skill มากนะคะ คือเป็นคนที่ชำนาญมาก and talented เป็นคนที่เรียกว่าเอ่อเรียกว่า brilliant mind นะคะมีพรสวรรค์นั่นเอง His paintings are true masterpieces เรียกว่างานของอาจารย์เฟื้อเนี่ยเรียกเรียกได้ว่าเป็น true masterpieces เลยเป็นสุดยอดของงาน painting with exquisite lines อย่างเส้นสาย lights แสง แล้วก็ colors เห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าภาพถึงแม้ว่าจะอธิบายความรู้สึกไม่ได้ แต่ถ้าใช้ adjectives ที่ powerful แล้วเนี่ย เราสามารถจะเห็นภาพได้ค่ะ เอาละค่ะ หวังว่าบทเรียนบทนี้ The Power of Adjectives เนี่ย คงจะทำให้ผู้เรียนได้อะไรไม่มากก็น้อยนะคะ หัดใช้กัน แล้วเราพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ